จบเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอ้โห ขับมานี้นุ่มนวลเหมือนล้อเดิมเลยนะครับ ใส่ล้อยี่สิบเข้าไป ใส่ชุดแต่ง BRABUS Look เข้าไปนะฮะ จุดไหนที่ลูกค้าอยากได้อะไรเราทำให้ได้หมด เดี๋ยวลองดูว่าเราจะมาเติมอะไรกันต่อ แต่ตอนนี้จบหล่อๆสวยๆออกมาเงี้ยทรงได้อย่างเงี้ย แม่ผมเองยังชอบเลย ดูแล้วแบบลงตัวจริงๆกับ BRABUS Look นะฮะ
นี้นะครับพวกกันชนเราก็ได้ทำสีเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือบางชิ้นที่เรายังตัดด้วยดำอีกนิดนึงนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ครบแต่เดี๋ยวเราจะรื้อแล้วก็ใส่ที่ตัวรถนะครับเดี๋ยวลองดูขั้นตอนกันแล้วกันนะครับ
มาครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูชุดแต่งนะครับ ที เก้าร้อย นะครับของแท้งสามร้อยนะฮะวันนี้นะครับลูกค้านำแท้งสามร้อยที่ออกมาใหม่ป้ายแดงเลยนะครับเข้ามาที่ร้าน วีลสเปค ของเรานะครับโดยการสั่งเตรียมชุดแต่งไว้รอแล้วนะฮะวันนี้ชุดแต่งเรามาพร้อมรถมาพร้อมนะครับแล้วก็ลูกค้าได้ทำการมาเลือกล้อนะครับเราก็วางล้อให้เลือกจริงๆล้อมีลายมากกว่านี้นะฮะแต่เราวางแบบเน้นๆไว้ให้ดูแบบที่มาใหม่ๆและลายที่เหมาะกับแท้งเนี่ยสัก สามสี่ ลายตรงนี้พร้อมกับลายยางโตโยไทที่ใส่เข้าไปนะครับก็ชุดแต่งนะครับเรามีการพูดคุยกับลูกค้าว่าบางชิ้นอาจจะทำเป็นสีดำบางชิ้นอาจจะทำเป็นสีขาวตามตัวรถนะครับเลือกตาม custom ตามใจได้เลยเพราะว่าของเราเราไม่ได้ fix อยู่ที่ความชอบของลูกค้าแล้วก็หา reference มานะครับไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูเรื่องของรายละเอียดต่างๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟนะครับด้านบนสปอตไลท์นะครับมีไฟ strobe มีชุดรีโมทมาให้นะครับเรื่องของกระจังแต่งต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งที่ครอบยางอะไหล่ของ ที เก้าร้อย เขาก็มีมาให้นะส่วนใครอยากจะเลือกเป็นตัว T ตัวแท้งหรืออยากจะเลือกเป็นตัวโลโก้ B นะฮะโลโก้ BRABUS นะฮะบางคนก็อาจจะเรียกว่าเป็น BRABUS ของจีนก็ได้แต่ว่ารถจริงๆเป็นรถสามร้อยแหละแท้งสามร้อยแหละแต่ว่าชุดแต่งตัวนี้มันมีเยอะไปหมดไม่ว่าจะเป็นมาซิตี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชุดแต่งของ BRABUS นะฮะแล้วก็มีอีกหลายตัวที่กำลังจะออกมาสำหรับบ้านเราถือว่าเป็นอีกหนึ่งรถที่รับรองว่าชุดแต่งจะออกมาแข่งกันหลากหลายทีเดียวไปไปดูส่วนด้านหน้าครับด้านหน้าก็จะเป็นนี่ฮะเรื่องของล้อยางนะครับเดี๋ยวอาจจะมีแว่วๆว่าจะมีเรื่องของโช้คอีกนะว่าคันนี้เพราะว่าโช้คกำลังออกเลยทีเดียวซึ่งรถของแท้งเนี่ยมันมีความกระแทกความกระทันในการขับขี่เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราขับไปแล้วรู้สึกกระแทกรู้สึกวิ่งรอยต่อเก็บรอยต่อถนนไม่ดีที่ร้านเรามีโช้คจำหน่ายครับเป็นโช้คตัว sub tank ของ Profender เลยนะครับแล้วก็นี่ฮะเรากลับมาพูดกันเรื่องของชุดแต่งเดี๋ยวชุดแต่งต่างๆเราก็จะนำไปทำสีนะครับทำสีของเราก็คือเป็นสีแห้งช้าเซรามิกนะครับพร้อมพ่นทุกจุดตามที่ลูกค้าต้องการว่าเป็นสีขาวหรือเป็นสี ดำตรงไหนอยากคลิปลายยังไง สามารถดีไซน์ได้เลย แล้วเราก็จะนำมาประกอบติดตั้งในช่วงการประกอบติดตั้งนะครับ ก็จะมีช่างผู้ชำนาญการ ซึ่งเราก็ทำกันอยู่แล้วเป็นประจำอยู่แล้วนะฮะแล้วก็เรื่องการต่อไฟต่อระบบเข้าไปนี่เพราะชุดไฟหน้าก็เป็นชุดไฟที่แบบยกชุดเปลี่ยนเลยอย่างนี้เลยนะฮะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะแต่งแท้งแบบนี้ วีลสเปค โคราชไม่ต้องไปไกลครับหรืออยู่ต่างจังหวัดก็ส่งมาได้เลยครับลูกค้าหรือ เอฟ ซี ของเราหลายๆคนอาจจะรู้ในนามของ วีลสเปค เราว่าทำรถทุกยุคทุกสมัยไม่ว่าจะเป็นรถ เก้าสิบ ยุคใหม่ยุคต่างๆ ที่เราเป็นล้อแม็กยางโช้คช่วงล่างนะครับแต่วันนี้เรามานำเสนอเรื่องของแท้งนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้สามารถไปย้อนดูเรามีแท้งคันสีดำทำไปแล้วมีหลายๆคันที่ใส่ชุดแต่ง BRABUS ไปแล้วก็สามารถมาดูได้นะครับเรื่องล้อเราก็มีให้เลือกมากมาย วันนี้ก็เลยมารีวิวสั้นๆ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูในการทำต่างๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนท้ายจะให้ดูว่าตอนเสร็จมันเป็นยังไงนะครับยังไงเดี๋ยวไปเจอกันครับท้ายคลิปครับ
นี้นะครับพวกกันชนเราก็ได้ทำสีเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือบางชิ้นที่เรายังตัดด้วยดำอีกนิดนึงนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ครบแต่เดี๋ยวเราจะรื้อแล้วก็ใส่ที่ตัวรถนะครับเดี๋ยวลองดูขั้นตอนกันแล้วกันนะครับ นี้เราก็กำลังรื้อเพื่อที่จะใส่นะครับในขั้นตอนต่างๆนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่าหลังจากที่เราใส่ไปแล้วเนี่ยหน้ามันจะดุดันแค่ไหนตอนนี้ใส่ไฟไปแล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของกันชนต่อต่อด้วยแก้มแล้วก็เป็นคิ้วล้อนะฮะนี่ฮะแต่ละจุดก็ต้องในเรื่องความละเอียดนิดนึงครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเราทำสีตัวใหม่ไปแล้วสีขาวเนี่ยเป็นสีที่ทำยากที่สุดเพราะเป็นขาวมุกแต่จุดสำคัญที่สุดคือจุดพวกนี้เราต้องระวังเพราะมันเป็นสีเดิมรถเราไม่ยุ่งกับมันอยู่แล้วแต่ว่าเราต้องป้องกันเพื่อไม่ให้มันเสียหายนะครับก็จะประมาณนี้วันนี้มาอัปเดตอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับก่อนที่เราจะแปลงโฉมเสร็จนะฮะ นี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะฮะด้านหน้าก็มีทรงแล้วนะครับเดี๋ยวใส่พวกตะแกรงยึดให้ดียึดให้แน่นบางจุดของชุดแต่งพวกนี้นะครับที่เขาให้มาก็ต้องบอกว่ามันเป็นจุดยึดที่บางอันไม่เหมาะสมนะครับเราก็มีการทำบางจุดขึ้นใหม่นะครับแล้วก็เพราะว่าอย่าลืมว่า part พวกเนี้ยต้องบอกตรงว่ามันเป็นของจีนซึ่งจีนอย่างที่เรารู้กันมันงานมันดีนะครับแต่ว่าจุดยึดต่างๆอ่ะพอมันมา matching กับรถอ่ะมันต้องมีการปรับแต่งซึ่งถ้าเราหวังว่าเราจะจับใส่เข้าไปเลยผมว่ายากเพราะช่างผมอ่ะที่เราทำรถกันต่างๆเยอะๆเนี่ยนะฮะพวกด้านนอกเนี่ยแล้วก็ด้านหน้าที่ทำกับพวกรถประกอบรถหรือรถกันเนี่ยก็มีฝีมือในระดับหนึ่งการใส่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับแต่ว่าการที่จะ fitting ให้มันพอดี fitting พวกเนี้ยสันให้มันพอดีนะครับให้มันรับกันเส้นแนวเนี้ยให้มันรับกันและให้มันแน่นเป็นเรื่องยากผมบอกเลยเพราะว่าการใส่ให้พอดีแบบฟิตฟิตเลยมันจะดูเนียนกว่าโดยที่เราไม่ต้องไปซีนอะไรเก็บมันมากเลยนะฮะนี่ด้านหลังก็เริ่มขึ้นโครงแล้วอ่านี่เห็นไหมฮะด้านหลังด้านหลังมาแล้วเดี๋ยวเหลือใส่ด้านบนแล้วก็ฝากระโปรงหน้าที่เราจะต้องใส่ตัวครอบด้านบนมันนะครับก็จะจบนะครับเราก็จะมาไล่เรื่องระบบไฟกันทีนี้ วันนี้ก็ทำไปได้สัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะเราก็เริ่มไล่ขัดสีกันแล้วเพื่อที่จะเก็บรายละเอียดก่อนที่จะเข้าห้องเคลือบแก้วนะครับชิ้นไหนที่เสร็จแล้วกำลังตั้งฝากระโปรงอยู่แล้วเดี๋ยวจะต้องยึดโลโก้ B ด้วยเพื่อความหล่อตะแกรงพวกนี้จะใส่ให้ครบเลยนะฮะ วันนี้นะครับก็เข้ามาถึงขั้นตอนที่จะใส่ไฟสปอตไลท์ชิ้นสุดท้ายแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเคลือบแก้วกันแล้วก็โลโก้ B เดี๋ยวเราจะติดเข้าไปตรงนี้นะครับนี่รายละเอียดของงานนะครับว่าความ fitting พวกนี้ต่างๆนะครับก็คือประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็นี่หางหลังด้านบนนะครับก็อยู่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับกันชนหลังใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วตัวนี้ก็ใส่แล้วเรียบร้อยพร้อมหล่อแล้วนะครับเดี๋ยวรอชมตอนเสร็จเพราะว่าเดี๋ยวพอใส่ล้อแล้วผมว่ารถจะเปลี่ยนไปอีกเยอะนะฮะ ตอนนี้นะครับเรื่องของชุดแต่งนะครับเสร็จแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลือเรื่องของเปลี่ยนล้อและยางแล้วก็ติดกล้องถอยให้ลูกค้านะครับเราก็ไล่เช็ดเก็บงานเช็ดห้องเครื่องให้ทั้งหมดนะครับแล้วก็นี่โลโก้ B เรียบร้อยแล้วเหลือถอด wrap ให้ลูกค้าเป็นคนมาถอด wrap เองนะฮะติดตั้งทะเบียนนะครับรายละเอียดต่างๆนี่ฮะดูการ fitting ครับนี่ ดูการ fitting ครับ แนบสนิทนะฮะสันนี่โอเค ไล่ชนกันหมดเลยนะครับแถมตัวนี้ด้วยฝาครอบแบบเงานะครับนี่ตัวนี้ก็ฝาครอบแบบเงาอันเดิมจะเป็นด้านนะครับไม่สวย นี่ไฟ strobe นะครับต่อเข้าระบบใช้ได้นะฮะมีการเก็บสายซ่อนสายให้อย่างดีนะครับนี่ฮะจนมาถึงด้านหลังทุกอย่างสวยงามชุดแต่งที่เขาบอกว่าชุดนี้ไม่แข็งแรงนะฮะดูฮะโยกได้เลยไม่ต้องห่วงเลยติดตั้งจากเรานะครับนี่ diffuser หลังสวยงามนะครับมีการซ่อนสายไฟของไฟ strobe ให้เนียนตาเลยเดี๋ยวผมให้ดูว่าแทบดูไม่รู้เลยว่าสายอยู่ไหนบางรุ่นนะครับสายต้องวิ่งออกมานี่เข้าประตูไปนี่ ดูฮะสายผมไว้ฝั่งนี้แหละแต่ให้ดูครับว่าไม่เห็นแน่นอนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่เราทำกันนะฮะนี่ดูการ fitting ดูความรายละเอียดแต่ละมุมแต่ละจุดนะครับสีขาวก็คงต้องบอกนะครับว่า <coughs> มันคงไม่มีทาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยิ่งเป็นสีขาวมุกด้วยแต่เอาเป็นว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเพราะว่าสีขาวเนี่ยแค่เพียงอุณหภูมิที่เราพ่นชั้นเคลือบที่เราพ่นเคลือบมุกขาวลงไปถ้าไม่ได้ทำพร้อมกันไม่ได้ทำครั้งเดียวกันยังไงก็ไม่มีทาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับมันจะเห็นจุดเล็กๆน้อยๆที่แบบว่าสีอาจจะเพี้ยนผิดกันเพราะว่าบางทีสมมุติมาจากศูนย์หรือไม่จำเป็นต้องมาจากศูนย์ก็ได้สมมุติรอบแรกเขาพ่นตัวถังรถสีขาวเนี่ยเขาอาจจะโรยมุกกี่ชั้นโรยแลกเกอร์กี่ชั้นนะครับต่อให้เราผสมสีเหมือนแต่เวลาเรามาพ่นใหม่พวกชุดแต่งเราอาจจะโรยมุกไม่รู้ว่าเขาโรยมากี่ชั้นเขาก็ไม่ได้บอกเราเราอาจจะโรยมุกไปชั้นไม่เท่ากันเขาอาจจะมากกว่าเขาหรือน้อยกว่าเขาแต่สุดท้ายแล้วมันก็จะเพี้ยนกันนิดหน่อยแต่ต้องเพี้ยนแบบรับได้ครับไม่ใช่เหลืองขาวโดดกันไปเลยนะฮะลองดูนะฮะนี่นี่ก็แทบจะกลืนกันเลยนะครับอันนี้คือจุดเดิมอันนี้คือจุดที่ทำดูฮะก็ไม่ได้ต่างกันมากครับลูกค้าก็ต้องรับได้ครับแบบนี้ฮะเรื่องสีขาวสีดำสีอื่นไม่ค่อยน่ากังวลครับรถสีขาวเนี่ยเป็นอะไรที่ทำยากสุดแล้วนะฮะแต่เราก็ทำออกมาได้ประมาณนี้ก็อย่าลืมนะครับใครสนใจชุดแต่งแบบนี้ทักมาได้ที่ไลน์ของผม at sign นำหน้าเก้าสินค้าที่วีลสเปค โคราชครับไม่ต้องไปไกลแล้วหรือใครอยู่ต่างจังหวัดมาได้เลยเดี๋ยวเราจะมีรถสีขาวอีกลำหนึ่งเข้ามาเร็วๆนี้นะครับสั่งชุดแต่งไว้รอแล้วแล้วก็เดี๋ยวคันนี้เอาไปใส่ล้อกันนะครับไป นี่นะครับเป็นล้อที่เราจะใส่กันนะฮะก็นี่เป็นลายนี้เลยขอบยี่สิบนะครับยางเป็นสองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบนะครับก็จริงๆอ่ะรถรุ่นนี้เนี่ยเวลาวิ่งเนี่ยผมลองมาไม่ว่าจะเป็นตัวทั้งเบนซินไฮบริดนะครับหรือว่าจะเป็นตัวดีเซลผมลองมาแล้วรถค่อนข้างกระด้างด้านหลังนะครับถ้าเทียบกับรถ standard ในรุ่นอื่นๆรถรุ่นอื่น standard ทำมานุ่มนวลเพื่อที่จะให้ลูกค้าชอบพึงพอใจแต่รุ่นนี้ทำมาตึงพอสมควรแต่ในความตึงของมันกลับกลายเป็นว่าไม่ได้เกาะถนนมากอย่างที่คิดนะครับถ้าทำความเร็วสูงๆเพราะจริงความตึงเนี่ยเวลาคือรถรถ standard เวลามันย้วยมันนิ่มเนาะเพราะเขาทำมาเพื่อความนิ่ม test รถมาด้วยความเร็วเก้าสิบ ร้อยหนึ่งเพื่อขับขี่ตามถูกกฎหมายแต่พอเรามาวิ่งจริงร้อยสี่ ร้อยห้ามันก็ไม่พอเราก็ต้องไปเติมโช้คให้หนึบขึ้นมันก็จะมีความกระด้างเพิ่มขึ้นมาแต่มีความเกาะมีความมั่นใจในการขับขี่บางคนก็ชอบแบบนั้นสไตล์แบบรถยุโรปแต่พอรุ่นนี้กลับมีโช้คที่ติดตัวมาแบบกระด้างพอกระด้างปั๊บกลับไม่เกาะในย่านความเร็วสูงผมก็แนะนำเลยสำหรับใครที่คิดจะใช้รุ่นนี้นะครับอยากให้รถมันรู้สึกว่าแตกต่างออกไปจากร้านกระบะเพิ่ม up level ให้รถวิ่งดียิ่งขึ้นโช้คสักชุดหนึ่งครับที่เขาออกแบบมาเพิ่งเปิดตัวเร็วๆนี้นี่เองนะฮะสักชุดหนึ่งผมว่าจบกว่านะฮะแล้วก็แบรนด์ก็มีให้เลือกต่างๆแล้วเพราะเราไม่ได้โฆษณาให้แบรนด์ไหนแต่ผมก็มีในใจแล้วว่าผมจะเลือกอะไรนะครับสำหรับถ้ารถผมจะใส่ก็เดี๋ยวรอดูตอนใส่เสร็จแล้วกันว่าล้อจะเป็นยังไงก็ให้ความรู้เรื่องของโช้คแล้วกันครับว่าคนไหนชอบวิ่งแบบนั้นพอใจแล้วก็พอใจแต่ถ้าคนไหนรู้สึกอยากให้ไปอีกนิดนึงดีอีกนิดนึงโช้คอีกชุดหนึ่งครับจบเลยสำหรับแทงสามร้อย
จบเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอ้โห ขับมานี้นุ่มนวลเหมือนล้อเดิมเลยนะครับ ใส่ล้อยี่สิบเข้าไป ใส่ชุดแต่ง BRABUS Look เข้าไปนะฮะนี่ฮะ ไม่ว่าจะเป็นกันชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดไฟ ชุดกระจังหน้า ชุดฝากระโปรง แก้มนี่ถอดออกของเก่าหมดเลย แล้วใส่ตัวนี้เข้าไป มีลิ้นแต่ง มีทำคลิปตามที่ลูกค้าต้องการ สีดำ จุดไหนที่ลูกค้าอยากได้อะไรเราทำให้ได้หมด แล้วก็แม้กระทั่งนี่ บางอันเป็นอยากเส้นแดง อยากเส้นขาวได้หมดนะฮะ ไฟสโตบด้านบนติดตั้งแล้วใช้ได้ตามระบบของมันเลยนะฮะ มีการใส่ครอบกระจกครอบมือเปิดต่างๆ ให้กันชนหลังนะครับ ก็ใส่แบบลงตัว fitting ทุกอย่างนะครับ ใครดูมาจากต้นคลิปจะเห็นเลยว่า fitting ทุกอย่างเนี่ยเราเน้นมากจริงๆนะฮะ รายละเอียดต่างๆ สุดท้ายแล้วใส่ล้อเข้าไปกับล้อขอบ ยี่สิบ ครับ ยางเป็น สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ โตโยไทยนะฮะ แล้วก็เรื่องของรายละเอียดของยางเรื่องของ fitment เดี๋ยวลองดูว่าเราจะมาเติมอะไรกันต่อ แต่ตอนนี้จบหล่อๆสวยๆออกมาเงี้ยทรงได้อย่างเงี้ย แม่ผมเองชอบเลย ดูแล้วแบบลงตัวจริงๆกับ BRABUS Look นะฮะ สุดท้ายแล้วลูกค้าคันนี้ทำกับเราหมดไป สองแสนห้าหมื่น บาทครับ ก็คือชุดแต่งพร้อมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเคลือบเซรามิกทำสี สีขาวมุกแห้งช้าเซรามิกนะครับล้อยางโตโย นะครับแล้วก็เรื่องรายละเอียดครอบมือเปิดครอบกระจกทุกอย่างฝาครอบเบรกน็อตล้อทุกอย่างอยู่ในเซ็ตหมดเลย สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับหากเธอล้อเดิมแล้วเรียบร้อยนะฮะจ่ายแค่นี้เองรถเปลี่ยนไปเยอะเลยใครสนใจครับอย่าลืมครับ วีลสเปค โคราชของเราไม่เพียงแค่ restore หรือว่าทำแค่รถยนต์ทั่วไปนะครับนี่แบบนี้เราก็ทำนะครับเดี๋ยวจะมีคิวเข้ามาอีกนะฮะเดี๋ยวมีสีขาวเข้ามาอีกคันหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เข้ากันมารัวๆเลยจองกันเข้ามาได้เลยนะครับชุดแต่งนะฮะก็ฝากไว้ด้วยครับถ้าใครอยากได้ชุดแต่งดีๆงานติดตั้งแบบมีคุณภาพสีดีๆมีการรับประกันเรื่องของงานนะครับแล้วก็เรื่องของแม็กยางเขาเรียกว่า one stop service เลยดีกว่าเราชำนาญเฉพาะทางเรื่องนี้อยู่แล้ว วีลสเปค โคราชครับทักมาได้ที่ไลน์ผมมี at sign นำหน้า เก้าสิบ คานะครับหรือใครอยากจะชมผลงานดีๆอย่างนี้ search ทุกแพลตฟอร์มครับที่คุณเล่นอยู่ วีลสเปค โคราชเจอเราเลยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ